วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยเขต สาม ตำบลบางเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนายเศรษฐา ทวีสิน พร้อมด้วยคุณภิญโญ กิจเลิศไพโรจน์ เลขานุการที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีสจ.หนุ่ยนพพล วรรณประเวศ อดีตสจ.สมุทรปราการ และคณะทำงานเดินทางมามอบรถจักรยาน ให้กับเด็กๆในชุมชนตำบลเทพารักษ์ ตำบลบางเมือง และตำบลบางเมืองใหม่ และชุมชนอื่นรวมแล้วกว่า หนึ่งร้อย คัน ในนามมูลนิธิกิจเลิศไพโรจน์ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนายเศรษฐา ทวีสิน เปิดเผยว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ทางตนเองและคณะทำงาน มีความสุขหลังจากได้มอบรถจักรยาน แบบเด็กเล็กสี่ล้อและเด็กโตสองล้อ ซึ่งเด็กๆที่มารับทุกคนต่างมีรอยยิ้มมีความสุขที่ได้รถจักรยานที่มอบให้ในปีนี้ ทั้งนี้ในวันนี้จึงอยากจะขออวยพรให้เด็กๆทุกคน ขยัน หมั่นเพียรเป็นคนดีสู่อนาคตของชาติไทย ตามคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
เด็กปีนี้ครับในนามที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอยากให้อวยพรเด็กๆชาวสมุทรปราการเลยครับ
ครับเรื่องใน วันเด็กนะครับวันที่สิบสามที่จะถึงนี้ นะครับ เด็กก็คือหรือเยาวชนนั้นก็เป็นอนาคตของชาติ ดังนั้น ก็อยากจะเห็นเยาวชนของเรานั้น มีการศึกษาที่ดี นะครับ จะได้ประสบความสำเร็จ คือถ้าเด็กเราเนี่ยมี ประพฤติดีการศึกษาดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกำลังสำคัญของ บ้านเมือง ฉะนั้น เรา โดยเฉพาะรัฐบาลนี้นะครับ ก็มีความตั้งใจที่จะให้เยาวชนของเรานั้น มีการศึกษาที่ดีนะครับแล้วก็ ให้ มีเป็นเด็กที่ มีอนาคตที่ดีนะครับเพราะว่า อนาคตของเด็กคือก็คืออนาคตของชาติฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน ให้เห็นความสำคัญของเยาวชนของเราของลูกหลานของเรานะครับ ก็เรื่องในวันเด็กก็ถือโอกาสนี้ครับ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลประทานพรให้ลูกๆหลานๆของเรานะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้ลูกหลานของเรานั้น ประสบความสำเร็จ นะครับมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตครับแล้วขอให้ ทุกคนเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติครับครับ